สวัสดีค่ะพี่น้อง เอฟ ซี ที่น่ารักเช่นเคยเนาะพี่ใจจะพามาสรุปอ่าหวยลาวพัฒนานะคะหวยรัฐบาลลาวเนาะประจำวันที่ ยี่สิบสี่ นะคะเราไปสรุปของวันที่ ยี่สิบสี่ กันก่อนเนาะอ่าเรามาดูผลสรุปนะคะพี่ใจให้เด่นอยู่ที่สามและเก้าเนาะ ผลที่ออกหกตัวนะพี่น้องนะศูนย์ เจ็ด เก้า เก้า ศูนย์ สองนะคะ สำหรับบางเพจก็จะเอาเป็นห้าตัวเนาะเจ็ด เก้าเนาะพี่น้องเนาะเจ็ด เก้าด้วยนะคะ สำหรับทางฝั่งเราก็เอาสี่ตัวนะคะเก้า เก้า ศูนย์ สองนะคะสามตัวก็สามตัวบนเก้า ศูนย์ สองนะคะสองตัวบนศูนย์ สองแล้วก็สองตัวล่างเก้า เก้านะคะพี่พี่น้องจ๋าพี่ใจพูดอยู่นะว่า อ่าช่วงนี้เข้ามาเบิ้ลเนาะพี่ใจก็ใส่เบิ้ลไว้ให้ด้วยนะคะพี่น้องจ๋ามาเบิ้ลจริงๆด้วยนะคะ เก้า เก้าเนาะ อ่านะคะพี่น้องก็ยินดีกับพี่น้อง เอฟ ซี นะ พี่ใจก็ วางตัวเด่นให้วิ่งรูดก็ ก็ได้นะพี่น้องนะ นะคะ ก็ ถือว่ายังเข้าอยู่นะคะยังเข้าเนาะ งวดที่แล้วเราก็เข้าใช่ไหมงวดที่แล้วก็เราก็เข้าสามหกเนาะ งวดก่อนโน้นเราก็เข้าสี่ห้านะคะ แล้วก็งวดก่อนโน้นเราก็เข้าสี่เจ็ดเนาะ เจ็ดสี่สี่เจ็ดเนาะพี่น้องเนาะเจ็ดหกหกเจ็ดนะ อ่ะสี่งวดห้างวดติดแล้วนะคะพี่น้อง นะคะ โอเคแล้วก็ยินดีกับพี่น้องนะคะ ที่ ได้โชคลาภไปเนาะ มาต่อของวันที่ยี่สิบหกนะคะก่อนจะไปรับชมนะคะก็ฟังคำเตือนใบนี้ครั้งนะพี่น้องทางช่องเป็นเพียงสื่อกลางการนำเสนอแนวทางเท่านั้นไม่สนับสนุนการพนันทุกชนิดเด็กต่ำกว่าอายุสิบแปดปีควรได้รับคำแนะนำจากผู้ปกครองทุกครั้ง โปรดใช้วิจารณญาณการรับชมอาจจะมีเสียงลูกสาวหน่อยนะพี่น้องเพราะว่าพี่ ขังไว้ข้างนอกอย่าเข้าบ้าน ไม่ใช่ไปอยู่นอกบ้านนะอยู่อีกล็อกหนึ่งค่ะเขาชอบมาวุ่นวายเวลาพี่ใจทำงานใจก็เลย เอาของกุญแจไปเขาก็ร้องอยู่นะ <laughs> นะคะแมวสามสี อ่าโอเคนะคะสำหรับวันที่ยี่สิบหกเนาะพี่น้องเราก็ไปต่อหวังว่าจะเฮงๆปังๆอีกนะ อ่าสถิติ ที่พี่ใจคำนวณได้ตัวเลขอ่า ถ้ามันตกเลขนั้นเลขนี้มันจะมีอยู่เนี่ยค่ะจะมีสามตัว หนึ่งห้าสองนะพี่ใจก็ติดไว้ จะมีหนึ่งสองนี่มาบ่อยนะ หนึ่งสองห้าแปดนี่พี่น้องมาบ่อยนะคะหนึ่งสองห้าแปดนะฟังให้ดีนะ แล้วก็เบิ้ลสองสองนะคะพี่น้อง นะคะ อ่าลองดูนะถ้าเกิดเขาออกซ้ำวันนี้มีเฮสามตัว รอบนี้จะมีเฮสามตัวและสี่ตัวนะคะ สถิติที่พี่ใจย้อนดูนะ มาบ่อยที่สุด มาละเนี่ยหลายละหลายรอบมาบ่อยที่สุด มาบ่อยที่สุดเลยพี่น้องนะคะพี่ใจวางไว้ให้นะ อันนี้คือสถิตินะต้องฟังให้เป็นสถิติที่เขาเคยมาบ่อยนะคะ ก็ลองดูเนาะเผื่อเผื่อว่าฟลุกหรือว่าเรามีโชคมีลาภนะ นะคะ หนึ่งสองกับห้าแปดค่ะพี่น้องหนึ่งสองกับห้าแปดมาบ่อยนะคะ แล้วก็ หนึ่งแปดก็มีมีมานะคะ แล้วก็หนึ่งศูนย์เนาะ อ่ารูดไปดีที่สุดจ้ะพี่น้องจ้ะ นะติดรูดไปด้วยนะติดรูดนะคะ ส่วนเบิ้ลนี้ก็สองสองห้าห้าหนึ่งหนึ่งนี่ก็คือเห็นนะคะเท่าที่เห็นมานะ อันนี้คือ พี่ใจอธิบายให้ฟังนะพี่น้องไม่ได้ให้เชื่อทั้งหมดนะคะก็ใช้วิจารณญาณ ก่อนจะหยิบจับตัวเลขไปใช้นะคะพี่น้องจ๋าก็ พิจารณาเอานะคะ อย่าไปเชื่อทั้งหมด แล้วก็อย่าไปฟันว่าล้านเปอร์เซ็นต์พี่ใจบอกเลยว่าอย่าไปคิดอย่างนั้นนะคะตัวเลขเราไม่รู้เขาจะออกอะไรนะคะพี่น้อง เนาะแต่ว่าช่วงนี้พี่ใจก็คือจะ ย้ำว่าเขาชอบมาเบิ้ลนะคะเขาชอบมาเบิ้ลติดเบิ้ลไปด้วยนะคะไม่เสียหลายนะเพราะว่ามันเป็นเลขไม่ต้องกลับนะคะพี่น้องจ๋า เนาะ อ่ะตามนี้ค่ะพี่น้องจ๋า ก็ขอให้ทุกท่านโชคดี หวังว่าคงจะอ่า เฮงๆปังๆอีกนะงวดนี้นะคะพี่น้องจ๋าก็ขอให้ทุกท่าน มีโชคมีลาภนะคะก่อนออกไปก็ขอหนึ่งไลค์หนึ่งแชร์นะคะดูหนังให้สี่สิบวินะคะพี่น้อง ดูหนังให้แค่สี่สิบวิก็พอนะคะไม่ต้องไปยาวนะไม่ต้องไปถึงหนึ่งนาทีสองนาทีนะคะสี่สิบวิแล้วกดข้ามเลยแล้วค่อยไปดูต่อนะคะพี่น้องเพราะว่าดูดูต่อไปเยอะก็มีประโยชน์นะคะมันจะได้แค่วิวเดียว นะคะพี่น้องจ๋าก็ขอให้ทุกท่านโชคดีมีโชคมีลาภสวัสดีค่ะ